เออโฮมเป็นอะไร ขุดง่ายที่สุดเลยพี่น้อง อยู่หนึ่งตื้นๆหนึ่งคอมเมนต์มาทุกคนลำอีหลอกเฮ็ดให้ได้กินสีแซ่บเนาะ
ใส่ลงไปเลย
สบายดีทุกคนทางหลังสลัดนะพี่น้องพายุฝนกำลังสิมา เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคนแหลกำเบิดถีบเป็นตาย้านอีหลีมื้อนี้นะคือสิแบบตกแฮงอยู่บ่จักลัดว่าแต่บ่ฮู้ว่าฝนหรือลมนะถ้าเบิ่งนะทุกคนไป ป๊าดพี่น้องเอ้ยฝนน่ะนะ มาแต่ทางทิศเหนือเด้อทุกคนพุ แหลเบิดเลย แต่บ่ฮู้ว่าสิผ่านบ้านสาวรัดหรือบ่ พายุฝนนะทุกคน แหลกำมาเบิดเลยเป็นตาย้าน <laughs> เบิ่งแหน่ผู้ทางนั้นน่ะมืดปึ๊ดเลยโหบ่ฮู้ว่าทางนั้นตกแฮงหรือบ่เนาะ ตกแล้วทุกคนแฮงแฮง ตกแฮงจนได้ทุกคนสังเกต ปาด ตกลงมาอย่างแฮงเลย จมกับว่าฟ้าแตกฟ้าร้องแล้วก็ครึ้มเนาะ แต่พี่น้องเย็นแล้วฝนตกแล้วทุกคน หลังจาก ตกไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ตกลงมาอีกพี่น้อง ชุ่มเย็นขนาดเลยบ้านเรา อืม หลังจากฝนตกมาเนาะมื้อนี้เราสิพาทุกคนไปขุดแมงขนูนตามป่าติ้วป่าต้าวพี่น้องมีหลายอยู่เด้อ เอามาก็เห็นเหรอทุกคนมึงเนี่ยลำอีหลอกหลายหลาย เอาไปเฮ็ดหยังกินนะพี่น้องหลายแฮงอีหลีเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่หกห้า หลายอีหลีมึงเนี่ยเบิ่งไก่ดูตากล้องมึงเนี่ยผู้อันนี้มันก็กินได้นี่เนาะ นี่ ซ้ำสิดึงเอาเลยมันบ่ดับเลยพี่น้องค่ะดึงเอานะมันมีหัวมันอยู่ลำ ทางในมันมีหัวมัน นี่คือลำมันก็ได้ เป็นสิเข้าไปเอา ทุกคน อันนี้เขาเอิ้นว่าลำอีหลอกเนาะเป็นหยังคือเอิ้นลำอีหลอกเพราะว่าก่อนสิกินนะเฮาลอกเด้ มื้อนี้ได้จักอย่างละบ่ฮู้ทุกคนเห็นหยังก็เอาเนาะ ไปได้บ่นี่ไป ขุดแมงขนุนต่อนี่ทุกคนมาเบิ่งคุยแมงขนุน นี่พี่น้องคุยแมงขนุน ฝนตกค่ำแล้วมันอ่อนใหม่ถ้าฝนบ่ตกค่ำนี่มันสิเป็นรูลงก่อนเนาะ อันนี้ฝนตกค่ำแล้วมันอ่อนใหม่เดี๋ยวเราสิเสียเบิ่งรูมันสิดักลง รูมันสิซี่ลงถึงกลางเลยบ่แม่นบ่ซะแป
อืม
หลักขุดบ่ค่อยเป็นปานใดทุกคนได้บ่แม่นมันสิหล่อแม่นบ่นี่
ที่รอ
สิหล่อบ่นี่
ขี้วะ
สิหล่อหรือแม่นขนุน
คำมันเซ็งด้วยนะ ตักลงเลยบ่
เองดักเด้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 
มันดักลงเลยนะแม่นมันจะ
เด้นี่ทุกคนตื่นหนึ่งแม่งอันนี้ขุดง่ายกว่าจิหลอก มันตื่นแห้งพี่น้องได้เห็นบ่
คันฝนตกแล้วมีแล้วเนาะ
อ่ะฝนตกแล้วมีโลดนี่ทุกคนแมงขนูนใหญ่ แห้งเลย ได้แล้วตัวหนึ่งนี่พี่น้องคุยที่สอง คุยที่สองนะ ตื่นตื่นหนึ่งประมาณคืบคืบหนึ่งเลยพี่น้อง คืบหนึ่งจากเซนนะหลอกโอ้โหเนาะเจนโอ้โหเลยสื่อลงหลุมเลย มันสิบัวโค้งคือคุยจิหลอดพันหูจิหลอดนี่โค้ง บ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องขุดคือกันหรือบ่เนาะ คันขุดบ่ได้ก็เยี่ยงก็ได้เด้อทุกคน กลางคืนน่ะขึ้นต้นไม้กลางเว้นนี่ลงรู อันนี้ เด้ตื่นตื่นมันกวาดลงไปสลบเลยสลัดก็ได้ นี่ทุกคนปกติบางเทื่อแมงอันนี้มันสิอยู่สองโตสามโต
ยามนี้บ่ยังยังบ่ทันละเลิก
ยังบ่ทันลงอยู่หลายบ่
เจอ ยามมันฝนตกมาโดนไปแล้ว
เห็ดเฟืองก็ได้แมงขนูนก็ได้ เบิ่งสิเลาะหากินกันเฮ้ยเห็นบ่ อ้าวแล้วเห็นแล้วเห็นไปเลยๆแต่
มันอยู่ใกล้ต้นตาลเลย
อยู่กับอยู่กับเต่าเนาะ นี่นี่ตื้นๆทุกคนประมาณขาขอมือเดียวหนึ่ง
นี่นะฮูนอยู่พี่โตอยู่พี่
เสียเอาซื่อๆก็ได้เออมันสองตัวไปจาก ตัวเดียวนี่ มันเปลี่ยนเขามาอยู่นี่เนาะ
เออ ยังบ่ทันละฮอดยามมาอยู่สองตัว
ตัวแดงงามเลย น่าสิมีหลายอยู่แต่ กกเต่านี่
เนาะ
ต่อไปมันมักอยู่ในกกเต่า กกติ้วกกติ้วก็บ่เท่ากกเต่าเนาะ
ต้นตาล มันมักยามยามกลางคืนน่ะเห็นซะได้
อยู่กับเต่านี่ก็แม่ เป็นอยู่ที่ตรงๆเลย ลายเลยคือนะ นี่คือมันบ่ทันละอดนะมันเป็นหูตรงๆลงไปเลย ทุกคนเป็นหูแบบนี้ลงเลย มันก็เสียเลย ดู หูมันสิสื่อลง นี่ อยากมียุงอยู่ได้ถ้าฝนตกมาเนาะ เวลาเข้าป่า เห็นยุงตอมขาสเปรย์ก็เลยบ่ได้ใส่ ไปแล้วละไป มันออกแล้วไปจ้ะ ขุดถึงหูนี้ทุกคน อยู่นี่ตื้นตื้นหนึ่ง ตื้นแห้ง ประมาณคืบหนึ่งบางหูก็ว่าบ่ฮอดคืบซ้ำ ได้หลายเลยแป๊บเดียว เบิ่งของสแปรก่อน ทางนั้นก็หลายแล้วอะ ขุดง่ายกว่าแมงจีหล่ออีกพี่น้องเอ้ย
ง่ายเนาะ
เห็นละ ไม่อยากเห็นกล่องมันเบลอ
นั่งไงเออเออ
อย่าง
มันต้องกัด ตีนกัดไปเหนียวเสร็จแล้ว มันก็เลยเสีย
อืม ตัวนี้นะ เออโฮมเป็นอะไร สั้นลงพี่น้อง คือน้ำสางนี่โฮเพิ่นสั้นลงดิ่งๆเลย ขุดง่ายที่สุดเลยพี่น้อง เราสิตั้งชื่อว่าขุดง่ายกว่า หมู่ ขุดกบขุดเขียดขุดกระปูขุดอันจีหลอกันยังยากขุดแมงกะนูนนี่โอ้ยเอาง่ายๆคือเอาเสียมเขี่ยจากบาทแต่สามบาทก็ถึงเนาะ
สองสามบาท
แต่ว่ามันบางแต่บ่เห็นก็สิเขี่ยหลายบาทเติบนี่
มันตัวใหญ่เนี่ย
คุยเหียทุกคนมันอดใหม่สิขุดง่ายค่ะมันอดใหม่แต่เบิ่งแมงกะนูนใหญ่พี่น้องโอ้โห
มันพวก
ตัวนั้นหูปวกหูปวกก็มีหูจิรอก็มี
ขึ้นมานิดหน่อยนี่ก็ยังอยู่
อ่ะก็ไปหูจิรอได้ไปทำไมหูจิรอนี่เห็นเห็นละเออเดี๋ยวทุกคนเห็นแต่คนมันก็อยู่เลิกเติบบางหูกันเนาะอ้าตัวใหญ่เลย
ตัวนี้ลูกแข็ง
อืมตัวใหญ่เติบทุกคนนี่แมงขนุนเดี๋ยวมาขุดหูนี่ทุกคนมาเบิ่งตัวมันที่ใหญ่กันได้ขุดง่ายง่ายเสียเอานะพี่น้องเอ้ยยามฝนตกแห้งเลยแนวอยู่แนวกินก็หาง่ายเนี่ยเนาะยามบะยามถึงเลยฝนตกลงมานะพี่น้องทั้งหน่อไม้ทั้งแมงดาทั้งกิโลแล้วก็แมงขนุนเนาะจบอะไรทุกคนขุดความใหญ่แต่ว่าเห็นอยู่ตรงนี้ทุกคนได้คุยแมงขนุนเนี่ยเนี่ยคุยแมงขนุนพี่น้องกำลังอ่อนใหม่ๆเลยนี่มาเบิ่งไกลๆตัวนี้นะมันอ่อนใหม่นะพี่น้องคันคุยใหญ่กับตัวใหญ่เลยเลยนี่ลงไปเลยถ้ามันคุยมันกี่หล่อนะมันจะเป็นควายใหญ่กว่านี้อันนี้นะควายมันน้อยเออถึงง่ายแบบทุกคนมักอยู่ในเหงากกไม้น้อยบ่มักอยู่กกไงไม้ใหญ่เลยนี่ทุกคนเห็นบ่สิเขียนให้พี่น้องเบิ่งเจ้าดูนี่ทุกคนไต่งมๆอยู่จักแม่นยังในกระตาเบิ่งเนี่ยบัดเมื่อจังสิเบิ่งว่ามันได้หลายส่ำใดเดี๋ยวสิเอาไปตองห้องก่อนคุยนี่ก็อยู่แปลนแต่ทุกคนแปลนกับแปลนคักอันนี้เนาะ
พวกห้อง
ฮะ
คือเนาะ
เป็นแปลนกับคุดง่ายคักแต่มันตื้น นะ จกเอาหันยากนะมันหลังมันหมอน แมงขนูนใหญ่ เมื่อแล้วทุกคนได้แมงขนูนเฮา กะได้หลายเติบอยู่พี่น้อย มันน่ะนะฝนตกใหม่แล้วมันบ่ทันละอ่อนคุยไปเลยเนาะอันนี้เป็นลำอีหลอกคอมเมนต์มาทุกคนลำอีหลอกเฮ็ดให้ได้กินสิแซ่บเนาะ เมื่อแล้วทุกคนเมื่อยและหิวข้าวเลย มันแดดแก่เลย ปะ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้คั่วหรือบ่คันบ่มื้ออื่น มื้อนี้ยันรัดเมื่อแล้วกินข้าวก่อนทุกคนแล้วกินข้าวแต่เช้าพอมาแต่เช้าเลย ปะเมื่อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งสิเฮ็ดเมนูหยัง มาฮอดเรือนแล้วทุกคนขอยากเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง ถ้าถาเบิ่งแต่เฮิงเลย อืมเฮ็ดมันมันเป็นสีเขียวเลยเนาะมันออกลายอืมลายแมงขนูน
เออ <laughs>
เฮ็ดน่ะเป็นสีเขียวเฮ็ด
แม่เอออันเพื่อนก็
ยมเบิ่ง
เฮ็ดมันออกมา
กระโนนทุกคนฮอดเรือนแล้วไปไปหากินข้าว
อ้าวน่ะบ่ไปหาก็ได้แมงอันนี้นะเฮานอนกลางคืนมันมามันย้อนนี่แต่มุง
หักตัวบ่ใหญ่
บ่หยอก
อันนี้ตัวใหญ่
ไปดินนะ
บ่หยอกซื่อๆตัวตัวใหญ่สนิทก็มีเสียดายหักแต่บ่หลาย
มาฮอดเรือนแล้วทุกคนเดี๋ยวสิ ขัวแมงขนูน ได้เฮีย ยังยังออกบ่เบิด ตัวใหญ่ ตัวส่ำกันเบิดเลยเนาะ แต่บ่รู้ว่าตัวใดตัวผู้ตัวแม่ เดี๋ยวเราสิ ข้างหม้อแล้วก็ ขัวหรือว่าทอดนะพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไปเลยทุกคน ใส่น้อยหนึ่ง อืมใส่ลงไปเลย ใส่รสดีลงไปทุกคน คันผู้ใดมีหัวสิไคร้ก็ใส่หัวสิไคร้ได้เด้อพี่น้องแล้วมีแต่ใบมะกรูดเนาะ นี่แหละพี่น้องเป็นเมนูแซ่บที่สุด เอ้ยยังมีอีกอย่างหนึ่งแซ่บก็คือแกงใส่หน่อไม้เนาะอันนี้คือขัวใส่น้ำมันน้อยหนึ่ง ใกล้สิสุกแล้วทุกคน อืม หอมหอมพี่น้อง หอมใบมะกรูด อืม ใส่จานลงไปเลยสุกแล้วทุกคนมาเด้อแมงขนูน แมงขนูนทอด อืมไข่เต็มท้องเลย อืมแซ่บดี อือหือคือมันแท้ อืม แซ่บ อืม อืม กินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ได้พี่น้อง อื ม โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปขุดแมงขนูนคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องว่า แกงลำอีหลอกแกงใส่หยังใส่หน่อไม้หรือว่าใส่แมงขนูนใส่จุจี้ใส่หยังก็ว่าไปเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะเฮ็ดเมนูให้เบิ่งเพราะว่าตอนนี้มันกำลังออกหลายนะทุกคนแต่เราบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังมันจั่งสิแซ่บเนาะไปแล้วเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย <laughs> จับเลยมันมันอืมครับ